อ้าว
เอ้าเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย ทำไมไปเร็วจังอะ จอดก่อนจอดก่อน
มีอะไรอ่ะพี่
ไม่ยังไม่ได้บอกให้มาเลย
เอาใครให้คิวใคร
ใครให้คิว ไม่ใช่ในข้อตกลงเนี่ยเขาจะต้องมีเวลาหนีนาทีครึ่งใช่ป่ะ เขามีเวลาหนีนาทีครึ่งไอ้นี่เนี่ยคือยังไม่ถึงเวลาคิวไงถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะคุณหลุดออกมาอย่างนี้แล้วเขาทำไง จริงๆมันจะไม่เป็นอย่างนี้มันจะตามคิวปล่อยมัน
ทีมงานหา
ผมเรียกประชุมดีกว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแก้ไขได้แก้ไขได้ โอ้ ผมว่าควรจะให้สัญญาณเลยดีกว่าว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่พูดว่ารถมา
คิวอยู่แล้วนาทีครึ่ง อีกนาทีครึ่ง
เฮ้ยพี่ <laughs> พี่ทำจริงๆอ่ะเนี่ย ทำ <laughs> ผมพูดตรงนะพี่นะผมว่าพี่ นี่ ผมว่าพี่ไม่ตายหรอกไอ้เรื่องตายไม่ตายพี่ แต่ผมเห็นพี่มานานนะเราก็คนในวงการเดียวกันนะพี่ถอนได้เขาไม่ว่าอะไรนี่ เอาพี่ลองคิดดู แหมพี่อยู่นี่มาตั้งนานนะหากินอะไรมาตั้งเยอะแยะมากมายไอ้เสียชีวิตผมว่าพี่มองว่ามันไม่เสียชีวิตง่ายๆคือไม่ตายอะแต่ว่า ผมว่าพี่จะพิการไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วง
โอเคครับพี่
ฮะ
เดี๋ยวเรา เซตแล้วเอาคนเลยเอาคนรถมาเลย
หลังจากที่เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคและคิวการแสดงไม่เป็นไปตามที่นัดไว้ ในช่วงที่ทีมงานประชุมเตรียมความพร้อมนี้เอง คุณฟิลิปก็ขอเวลาเพื่อทำสมาธิตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนการแสดงจริง